สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Megaloot นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวอ่าเรียกว่าไงลง dungeon นะครับผมแล้วก็ตัวเกมนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นอ่า roguelite นะครับผมก็คือตายเกิดใหม่อย่างที่เล่นกันอยู่ประจำนะครับ ประจำนี่หมายถึงผมเล่นนะ ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า อ่า Megaloot นะครับจะลงดันเป็นยังไงนะครับ แต่ภาพ จาก teaser มันไม่ใช่ dungeon ที่ลงไปใต้ดินนะ เป็นหอคอยครับ นี่ฮะก็เลือกตัวละครนะครับผม โอ้เยอะจัง เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไร ถ้าเกิดว่าเล่นแบบ basic เลยก็น่าจะเป็น เรียกง่ายๆครับว่าตัวแรกนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นพวกนักวงนักเวทอะไรอย่างเงี้ยครับวอลลี่อ้าว warrior นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ตัวแรกคืออะไร อ่าเป็นพ่อค้าเหรอ งั้นเอาเล่น basic แล้วกันเล่นตัวแรก อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่า ไงหน้าต่างหน้าต่างการเลือกเหมือน skill ติดตัวของตัวละครนะ คืออันนี้ครับตัวที่จริงอะตัวเกมอะมี demo ปล่อยก่อนหน้านี้แล้วไปลองเล่นมาแล้วนะครับผมก็ เลือกนะครับว่าเราจะเอา skill ติดตัวเป็นอะไรไปนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมก็ double gold นะครับผมได้ทองเพิ่ม อันนี้คือเจาะเกราะนะฮะ อันนี้เพิ่มเกราะเราเจาะเกราะแล้วกัน Combat Power ต่างกันยังไงไม่ทราบนะเอาไปเจาะเกราะแล้วกันถ้างั้น เราเจาะแบบทะลุทะลวงนะฮะ นี่ฮะหน้าตาเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะอาจดูเหมือนเกมสมัยก่อนนะครับผมก็นี่ครับ อ่าก็คือร้านค้าอยู่ด้านล่างครับ ก็คือเราสามารถซื้อ เอ่อเรียกว่าไงของนะครับ แล้วก็ไปใส่ตัวละครแล้วนะครับผมก็เนี่ยครับ กด ซื้อปุ๊บ อ่าใส่ แล้ว ไม่มีอาวุธ <laughs> อ่ะไปไปไปใช้หมัดต่อยก็ได้วะ อันนี้ก็อ่าเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนของนะครับ เพื่อให้เป็น status งั้นเราเอาหมัดต่อย <laughs> เราไม่มี เฮ้ย มัน drop ของด้วยอ่ะ อ่ะต่อยไปก่อนนะอื้อ อันนี้เท่าไหร่อาวุธสิบสองนะ ไม่มีตังค์นะฮะ เฮ้ย drop อาวุธมา อันนี้นะครับก็คือ อ่าเรียกว่าไงมันเป็นเซตของอาวุธนะครับ เซตของของสวมใส่นะเราก็ใส่ได้สามเซตนะครับ ถ้าเกิดว่า ของมันเกินกว่านี้มันจะใส่ไม่ได้นะฮะ เฮ้ยทำไมของมัน drop ดีจังเลยอะ ใส่ไปก่อนนะมันได้มันได้โกเพิ่ม อันนี้ครับเราก็เลือกได้นะครับผมเรามาเลือกอันนี้นะครับเพราะว่ามันมีเงาข้างหลังเห็นไหมมันจะมี monster อีกตัวหนึ่งซ้อนอยู่หลังนะเปลี่ยนอาวุธก่อน อันนี้ขายนะครับคือเกมนี้นะฮะร้านค้าจะติดตัวไปกับเราตลอดเวลานะครับไม่ว่าเราจะลงดันไปถึงไหน ไปครับตีมอนไปเออตีมอนไปนะฮะ เฮ้ย drop อีกแล้วคืออะไรอ่ะ อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อตกใจ อ่าเรียกว่าไงอ่าอ่ะเกาะหมดนะครับผมถ้าเกาะหมดแล้วมันจะไปเข้าเป็นเลือดเรานะครับผมอันนี้ energy นะครับผม ก็ เอ้ยหิวเลือดหิวเลือดกลับครับหิวเลือดกลับ อันนี้นะครับก็ลักษณะการเล่นก็จะดู <laughs> รู้เยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เล่น demo ผ่านมาแล้ว อุ๊ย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  เฮ้ยของมัน drop ดีจังเลยอะ แต่ตอนเล่น demo ของไม่ drop ดีอย่างงี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เฮ้ยมี death message เออแปลว่าอะไรครับ <laughs> Dying message คืออะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ ใส่ไปก่อนนะเสื้อเสื้อเกราะนะฮะ กางเกงหมวกนะฮะใส่ซื้อใส่ก่อนดีไหมซื้อใส่ก่อนก็ได้ใส่ไปก่อน นี่ครับเวลาเราซื้อของจากร้านค้านะครับก็จะ refresh ของใหม่มานะครับก็อาจจะเป็นของที่ อ่าดีกว่าเดิมนะฮะที่เรียกไงเรามีอยู่ อาจจะเป็นไปได้นะครับผม เออมันเป็นเกมแบบว่าเล่นเพลินๆน่ะเล่นแบบไปเรื่อยๆนะครับผม หืม อ๋อดีดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมอ๋ออัปเกรดเหรอ อ๋อกดอัปเกรดได้นะครับผม item ซ้ำนี่เอง item ซ้ำและอัปเกรดได้เอออันนี้ไม่ซ้ำนะขายทิ้งนะ อันนี้เอามาเคี้ยวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่น่าดูเป็นคาถานะ น่าเอาแบบว่ามาคำทางมากกว่า อ่าแถวนี้แถวนี้แถวนี้ตีแถวนี้ฮะเออ โอ้โอ้ ตีตีเข้าไปครับเออตีเข้าไป อืม อันนี้คอนได้แล้วนะเป็น Legendary นะครับผม Training Hammer ใส่ใส่ใส่อ่าใส่นะฮะ อันนี้เป็น Mythic เลยนะ Mythic ก็คือสูงกว่า Legendary นะอันนี้ได้รองเท้า อัปเกรดได้นะครับผมของซ้ำ เออเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าของซ้ำมันเอามาอัปเกรดได้ดีดีดี ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าอ่าตอนเล่น อ่าเรียกไง demo นะ demo มันไม่ให้ไม่มีของเพียบขนาดนี้นะ เอาเอาอะไรยัดมาไว้ดี อันนี้แล้วกัน ยัดมา ได้เกาะหนึ่งนะฮะ อันนี้ร้อยหกสิบไว้ก่อน ยังซื้อไม่ได้นะฮะ อันนี้เราอยู่ชั้นที่สองนะฮะ ต้องสู้อีกสิบนะครับเราถึงจะไปถัดไปได้ ตีไปก่อน ตีไปก่อนนะฮะ ตีเข้าไปอ่ะ อือหือ เออเอ้ย ได้แหวนอะไรวะ แหวนคิริคอลนะครับผม อย่างอย่างอย่างเฮ้ย มันขโมยตังค์ จะตีไปก่อน ตีไปก่อน อันนี้ตีสตันด้วยนะ แต่ไม่ติดนะฮะ เออ ตีไปก่อน นะ ต้องต้องจำไอ้กอบบินเมื่อกี้นี้ไว้นะ มันขโมยตังค์ ต้องตี ตีถ้าเกิดเจอกอบบินตีมันทิ้งก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตังค์หาย เดี๋ยว จะหมดนะฮะ เดี๋ยวไม่มีตังค์เอาไว้ใช้ เออ แล้วกันอันนี้ ร้อยหกสิบใช่ไหม ขายก่อน เดี๋ยว ขายอันนี้แหละครับ เออ นี่แหละ นี่ใส่แทน เออ ทีนี้อันนี้ เออ โหพันหนึ่ง เอาตังค์จากไหนวะเนี่ย ไม่มีตังค์พันหนึ่งหาจากไหนวะ ตีได้ตัวละสิบยี่สิบ เนี่ยได้สาม เกาะมานา เกาะมานา ก่อนนะ เออ อยากได้นะ แต่ว่าต้องขายทิ้งนะ ต้องขายพวกนี้ทิ้ง ต้องแบบ อ่าเรียกว่าย่อย ย่อย ย่อยเป็น ย่อยเป็นเงินไปก่อน ไอ้พวกที่อัปเกรดได้เก็บไปก่อน <laughs> เอา เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้อัปเกรด อ่า อันนี้ เออ ใส่ มันใส่แหวนได้สองอันเหรอ ไปครับ ตีไปต่อ อันนี้แล้วกัน แถวนี้ น่าจะทะลุ อึ๊บ ให้ปกคอนะฮะ อ่า มันไม่ใช่สร้อยนะ เป็นปลอกคอนะฮะ เหมือนปลอกคอหมา ไม่ใช่หมา อ่ะ ตี ตีไปก่อนนะฮะ ยังถือว่ายัง ยังเรียกว่าทะลุทะลวงอยู่นะ ยังเข้า เข้าได้ง่ายๆอยู่เว้ย แรงกว่าปะวะ ไม่แรงกว่านะ อันนี้เจาะเกาะตีนี่ก่อน ขโมยตังค์ ไม่ ตีไม่ตาย ตีมันไม่ตายตังค์เราหายนะ อือ ก่อนนะ ไอ้ข้างหลังมันตัวอะไรวะนะ โอ้โห อัปเกรดมันต้องนาน ราคาสิบแปด ขายโอ้โหขายได้หนึ่งเนี่ยขายทิ้งไปกิกะ ตอนนี้เกาะก็เยอะอยู่นะครับสามสิบสองนะฮะก็ยังพอพอเรียกว่าพอพอทนอยู่ ตีเข้าไป ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายนะ รองเท้า drop เปิดกล่องฮึบ ได้โอ้ยของได้เยอะอยู่ ใส่แทนกันใส่แทน อันนี้ตีขี้นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดดีไหม เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดไม่ไม่ใช่ดิเอออย่างนี้ อยากจะทำ <laughs> นะรี refresh ร้านก่อนโอ้ refresh มาไม่ได้ดีเลยมาซื้อมาอัปเกรดนะฮะ เอ้ยของไม่มีอัปเกรดเลย ตีไอ้นี่มันตีไม่ค่อยตาย แล้วมันก็ขโมยตังค์เราแล้ว damage เราไม่พอนะ damage เราตอนนี้ยังน้อยอยู่นะ ขอขายก่อนแล้วกันขายก่อน โอเค อันนี้ปล่อยปล่อยอ่ะปล่อยไปปล่อยไป นี่ครับปล่อยไปครับ ค้อนเก็บไว้ก็ได้เดี๋ยวเผื่อเจอเอาไว้อัปเกรด อ่ะไปตีตีโอ้โหตีไม่เข้า เงินหายไปเก้าสิบสาม จะติดคนนี้ โอ้โห ผมว่าผมล่วงนี้แหละ เริ่มเริ่มตีไม่เข้าครับผมเกรดอัปเกรดอัปเกรดอีกที กดทางขวานะฮะ เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเข้าเนื้อแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มเห็นเลือด <laughs> เริ่มเห็นเลือดแล้วไม่ไหวแล้วเออ ยัง ยังแบบว่ายังพอแบบว่าได้ได้ฮิวตัวเองกลับมา จะไหวไหมไม่ไหวแน่ๆเลย เฮ้ยเฮ้ยฮือฮือเกือบเกือบโอ้โห น่าจะ เรียกว่าไงครับต่อไปน่าจะไม่ไหว <laughs> สภาพ เออได้ของไม่เท่าไหร่เองนะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามนะครับผม คือของมันก็มาไกลนะแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้ ชีวิตฉันต้องมาจบแถวนี้แน่ๆเลย เออมันสะท้อนนะเออไอพวก Blackthorn คือมันสะท้อน damage นะ ตีไม่เข้าครับตีทีละเก้ามันไม่มีอาวุธที่เรียกว่าดีกว่านี้นะตอนนี้ ทีนี้มันหลบได้ เฮ้ยหมวกอะไรอะ หมวกมันดูแบบอลังการเหลือเกิน ก่อนนะ รองเท้ารองเท้าอะไรก็ไม่มีให้อัปเกรดนะครับผม อยากจะแบบซื้อๆไปก่อนนะครับให้มันเปลี่ยน เปลี่ยนเนี่ยอ่ะเปลี่ยน เป็นแหละเฮ้ยหมวก legend สี่ร้อย ขายก่อนเนี่ยเผื่อจะเจอเงินสี่ร้อย อันนี้แล้วกันเลยครับอ่า เอ้ยมันก็ไม่ไม่ถึงนะอันนี้เราเป็น mythic นะครับ mythic เท่าไหร่โอ้ร้อยร้อยยี่นะไม่ไม่ เกาะสิบห้านะครับ เกาะสิบหกดีกว่าเยอะเลยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเถอะ นี่อะเนี่ยของดีกว่า แล้วก็แพงกว่าเยอะ <laughs> อยากหาอาวุธครับผมหาไม่ได้นะครับผมในนี้ไม่มีอาวุธเลย เน้นทนทานเข้าสู้แล้วกัน นี่ตัวอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ดูเลยนะข้อมูลงั้นตีมันก่อนเผื่อ เผื่อมันจะเป็นภัยต่อเรานะฮะ อันนี้มันหลบได้ครับตีให้มันตายๆก่อนนะทีนี้ง่ายละตัวนี้ง่าย นี้มันรีเลือดนะ recovery ดีไหมอ่ะซื้อไปก่อน คืออันเนี้ยครับของในที่เนี้ยครับมันก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็อยู่ที่ว่าเราจะไปเจออะไรนะ อันนี้เราตีไม่ตายอะ แต่ยังไงมันก็ปล้นเราครับ เนี่ยตีไม่ตายครับผม อ่ะตีตีฮือ รองเท้าเวทนะ Arcane ตีก่อนตีก่อนโอ้ยสตัน โอ้โหแล้ว แมงกะพรุนล้วนๆ เอาไปยำดีไหม ตีเข้าไปครับเกมอันนี้มันก็เนี่ยเกมนี้มันเล่นไม่ยากนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยส่วนหนึ่งนะไอ้นี่ก็โอ้โหปกติก็ตีไม่ตายยังใส่ชุดเกราะมาอีก ปล่อยปล่อยมันเลยครับปล่อยมันปล้นเรา ทำอะไรกับมันโอ้ไม่แล้ว ทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆครับ damage ไม่พอ คือผมก็ไม่รู้เนี่ยว่าผมซื้อไปผมจะเจออาวุธหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเจอแหวนนะ เจอเกาะเงี้ย ไม่ขายทิ้งนะฮะ จะ มีดนะมีดมีด ขายทิ้งแล้วกันพวกนี้อ่ะ ดูเหมือนจะไปไม่ค่อยได้นะครับโอ้โหหมวกแพงจังอ่ะสี่สิบเลยเหรอ งั้นแสดงว่าก็ต้องมีระดับอยู่พอสมควร เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดซื้อแล้วจะเจอของดีไหมเนี่ย อึ๊บเฮ้ยเจอค้อนอัปเกรดว่ะหกสิบสี่เดี๋ยวก่อนนะ เออค้อนอัปเกรดก็ยังดีวะ รองเท้าหนังนะครับเหมือนกันแต่ว่านี้เป็นแบบขั้นที่แบบว่า mythic และสีทองขั้นน่าจะสุด สุดของสายนี้แหละ แต่ตังไม่พอนะอันนี้ท้าวเวทนะครับผมทิ้งไป ของวงของเวทอะไรไม่เอาตอนนี้ ขาย <laughs> จะเอารองเท้า นี่ครับเป็น Eternal แล้วครับตอนนี้คือสุดกว่า mythic ยอมขายนะครับผม สิบห้าสิบ เปลี่ยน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  แข็งไม่พอแล้วตอนนี้ อ่ะขายไปนะครับผมมัน ไม่ไหวแล้ว <laughs> เริ่มไม่มีประโยชน์แล้ว อ่าบอกแล้วนะครับผมใช้เน้นทนทานเข้าสู้นะครับผม เน้นเกาะเยอะแล้วตีมันไม่เข้าอะ เป็นเสื้อ warrior นะครับผม ยี่สิบยี่สิบหกนะฮะอุ้ยดีกว่าใส่ดิ เอาใส่ไม่ได้ครับมันติดเซต นี่เป็นเซต warrior นะครับผมมันเนี่ยครับต้องเป็นเซต merchant นะครับผมเนี่ยเซต warrior เป็นดาบ ใส่ไม่ได้ Blackthorn ไว้ก่อนนะ Blackthorn มันสะท้อนเราเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน จะเจ็บตัวเองเออเอออย่าพึ่งเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล้น หาไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขายทีเดียว อันนี้เริ่มเริ่มเข้าเนื้อเริ่มเข้าเนื้อเริ่มเจ็บ เออฮิวติดฮิวแล้วเพราะว่าเข้าเนื้อเต็มเต็มฮะเปิดกล่อง ได้เป็น เอามาทำไมเนี่ยคาถา เออ อันนี้นะครับเป็นเซตเซตถึกนะฮะ แต่ มันคืออะไรวะนะจะดูเซตดูไม่ได้นะผมงั้นก็ขายทิ้งไปก่อนในพวกที่ไม่ได้ใช้ เออ อ่ะลองซื้อดูก่อนว่าจะ เป็นดาบนะครับผม อืมตีแรงกว่านะ แต่นี้ได้เจาะเกาะครับ ขายไปก่อน ซื้อมาก่อนครับโอ้โห ซื้อมาก่อนครับสามสิบกว่ารองเท้ารองเท้า มันเป็นรองเท้า warrior ครับผมเอามาก็ไม่ได้ใช้ โอ้ ชีวิตนะ damage ไม่มีครับผมติดตรงนี้แหละ คือกดแล้วไม่เจอ item เป็นอาวุธเลยฮะ ได้มาก็เป็น warrior ครับผมใช้ไม่ได้ ถุงมือ mana อย่างงี้โอ้โหไม่ได้ตรงสายเลยครับ เท้าทองนะฮะโอ้โหเลือดเยอะอีกต่างหาก อ่ะตีเข้าไปเลยอ่ะตีไปเรื่อยๆอ่ะตีไปเรื่อยเออ ตีเข้าไปเรื่อยๆรอดเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ผมว่าตัวนี้ตายเพราะเป็น อ่าแบ็คทอนนะครับผม มันสะท้อนตายครับผม คือเราตายแล้วยังเป็นวิญญาณเนี่ยครับมันให้โอกาสเราแก้มือนะครับผม ให้แบบอ่าลองดูว่าจะผ่านไม่ผ่าน ขอลีก อ่ะงั้นอันสายนี้แล้วกันเอ่อ Legendary Silver Ring นะฮะ มันเท่าไหร่นะหกร้อยเหรอ จะเก็บตังค์ได้เปล่าหกร้อย มันใส่ไม่ได้อะ เงาะเริ่มงอแงแล้วตอนนี้เริ่มงอแงแล้ว ขายทิ้งไป อันนี้นะเป็น power ฮะเก้าร้อยไม่มีตังค์อยู่ดีอะตังค์ไม่พอครับ ของพวกนี้แบบขั้นต้นแต่ว่าราคาแบบเอาเรื่องนะ ขายจะหมดตัวแล้วเนี่ยมันซื้อ <laughs> ซื้ออะไรไม่ได้ดิ อาวุธผมไม่มี damage ตีก่อนตีก่อนอ่าตีก่อน อืม เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วแบบโอ้โห เฮ้ยเลือดมีอยู่สิบหก เป็นวิญญาณเลือดน้อยลืมดูครับ เอ่อยังไงก็ตายครับที่แบ็กทอนนะครับผมมันสะท้อนกลับนะครับผม อ่ามีบอกว่า เอา message ทิ้งไว้ <laughs> player คนอื่นดูได้ครับช่างมันนะ เนี่ยครับก็เป็น Megaloot นะครับผมก็เนี่ยครับก็จะเป็น ประมาณนี้นี่คือแบบ item ที่เราเล่นๆแล้วไปเจอมานะครับผม ครับก็ปรับอุ้ย ขอเช็คระดับสีหน่อยเขียวฮะฟ้า อ่ะผมมาถึงเจอแค่ Eternal นะครับผมแต่ว่ามีไกลกว่า Eternal คือ Abyssal นะครับผมกับ อันนี้อะไรอะ Cosmic อันนี้โคตร Divine นะครับโอ้โห ทองอลามชามนะครับผม นี่ก็เป็น monster นะครับผม เล่นไปได้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า เรียกว่าไง มันก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันจบที่เท่าไหร่เพราะว่ายังเล่นได้แค่ระดับนี้นะครับก็ใครก็สนใจก็ไปซื้อมาเล่นดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคน เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปรูทบ้านใครเขาล่ะ